สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae ไม่อยากให้เสียโอกาสยูทูบเบอร์มือใหม่ที่ผ่านสร้างรายได้เป็น partner ฟังทางนี้ครับ ก่อนโพสต์คลิป อย่าลืมเปิดสร้างรายได้ก่อนนะครับทุกคน เข้าแอป YouTube คลิกช่องของคุณ แล้วคลิกที่จุด สาม จุด แล้วคลิกที่ดูข้อมูลวิเคราะห์ แล้วคลิกเปิด YouTube Studio คลิปนี้เพิ่งอัปโหลดขึ้น YouTube ยังเป็นส่วนตัวและยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้ครับทุกคน ถ้าเข้ามาแล้วไม่เห็นคลิปวิดีโอล่าสุด แสดงว่าเรายังไม่ได้คลิกที่ปุ่มเนื้อหานะครับทุกคน ให้คลิกที่ปุ่มเนื้อหาเราก็จะเห็นคลิปทั้งหมดของเรา หลังจากนั้นคลิกที่จุด สาม จุดของคลิปล่าสุด คลิกแก้ไขวิดีโอ คลิกที่ปิดเพื่อเปิดสร้างรายได้ครับทุกคน แล้วคลิกลูกศรย้อนกลับเพื่อไปบันทึกครับทุกคน เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราก็ไปตั้งเป็นสาธารณะ หรือว่าเราจะไปเพิ่มว่าแก้ไขข้อมูลอื่นๆได้ตามสบายเลยครับทุกคน แก้ไขข้อมูลทุกครั้งอย่าลืมกดบันทึกนะครับทุกคน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย